นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละยายเก้าอี้นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย ตอนเช้าเช้า แต่ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ บุรีรัมย์อุบลยโสมุกดาหาร ยังไม่ครบ น่าน แพร่ลำพูน เดือน อืม คนต้องกลับมากินบ้านเดี๋ยวละ ก่อนไปทำงาน ทานกาแฟพูดคุยสังสรรค์อะไร ส่วนมากจะมีพี่เดือน ทานกาแฟค่ะทานกาแฟตอนเช้า ก็มีพี่ก็มี พี่อะไรล่ะ รับแล้วค่ะรับแล้วค่ะจ้า ได้อะไรทานตอนเช้าไปทำงานคะสมัยก่อนพี่เดือนไปทำงานอยู่โรงงานก็ รับไหมสมสมัย ขนมปังไส้ชีสจากอานูนค่ะอัลเตอร์ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ พอมาสังเกตระยะหลังๆนี่เอ๊ะทำไมเม้นเม้นเม้นไลฟ์สดอยู่หลังบ้านเต็มหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เอะใจเนาะเอจ้า ตีหนึ่งครึ่งก็หลับสบายเลยล่ะพี่เดือนอ่ะพี่เดือนเจอกันจ้าขอบคุณค่ะให้นะคะเป็นกำลังใจให้ ของเดือนก็ เป็นเทาๆล่ะค่ะเป็นเทาๆเหมือนเพื่อนหมอนแหละ อ๋อคนนี้อยู่เมืองนอก สวัสดีค่ะ รับแล้วค่ะ รับแล้วค่ะ จ้า ได้อะไรทานตอนเช้าไปทำงานคะ สมัยก่อนพี่เดินไปทำงานอยู่โรงงานก็ อืม ไปแล้ว ไปแล้ว พาไปแล้ว สวัสดีจ้า นักศึกษาคนสวย อานนท์ เป็นยังไงบ้างคะ หอบผ้าห่มออกมาจะเข้าห้องน้ำคุณยาย <laughs> อีแมวข่อย หอบผ้าห่มอายะอายะจะเข้าห้องน้ำ จากอานนท์ค่ะ อัลเตอร์ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ Sexy, willst du gerne mal sehen, oder? Oder Abel? ถ้ายังไงเดี๋ยวเดินไปตอบให้ข้างหลังนะคะ พอมาสังเกตระยะหลังๆนี่ เอ๊ะ ทำไมเม้น เม้น เม้นไลฟ์สดอยู่หลังบ้านเต็มหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เอะใจเนาะ ตำมู เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งก็สองหนึ่งก็สอง บีบอีก อืม คุณต้องกลับมากินบ้านอีกแล้ว เพื่อนกันอยู่ยังเปลี่ยนสถานะไม่ได้ แต่พี่ก็มีเพื่อนเยอะแล้วเนาะ มีผู้ติดตามเป็นหมื่นเลย ก็ผ่านจะไม่มี เดี๋ยวจะลองชวนพี่สาวก่อน สวย พี่หนูเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าทำ พี่สาวเราก็ทำเกษตรไม่ได้แล้วเนาะเห็นบอกว่าเหนื่อยเนาะ คุณน้องอุทิศก็สวัสดีทักทายคุณประนอมค่ะ ไหมคะ แต่คิดว่าวันนี้ถ้าฝนไม่ตกถ้าอากาศดีแต่ว่าจันจะออกไปใส่ปุ๋ยต่อเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ฝนตกถ้าเราไปใส่เราฝน So hat du nur so gekauft, สั่งเห็ดสั่งเห็ดหอม อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ที่เห็นท่านนะก็เห็นเพื่อนเพื่อน เพื่อนพรเนาะ ก็เข้าไปคุยทักทายอยู่ ติดดูดูเพื่อนไปเก็บเห็ด <laughs> คิดถึงโมเมนต์เก่าๆอ่ะคิดถึงโมเมนต์เก่าๆคิดถึงโมเมนต์โบแบบนั้นน่ะ สองคันรถนะบ้านเดือนก็หมด ถ้าเป็นคันรถใหญ่ๆน่ะ วันนี้ตื่นขึ้นมาต้มจับฉ่ายให้คุณผู้ชายเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ หมด แล้วหน้าไหนที่แบบว่าเวลาไหนที่เขา เขาจำหน่ายยางเนาะช่วงนี้ก็จะแบบ เขาจะมีกลุ่มรับรับ คุณยายสนาก็สวัสดี หั่นหัวไชเท้า รับแล้วค่ะ รับแล้วค่ะ จ้า ได้อะไรทานตอนเช้าไปทำงานคะ สมัยก่อนพี่เดินไปทำงานอยู่โรงงานก็